สวัสดีครับพบกับ REFERENCE ทั่วไทยกับวุฒิชัยจิตชื่นอีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดปทุมธานีครับปปช.จังหวัดปทุมธานีบุกตรวจพื้นที่สาธารณะหลังจากที่มีประชาชนได้ร้องเรียนว่ามีการลุกล้ำที่สาธารณะจะเป็นอย่างไรไปชมคลิปครับ สำนักงานปปช.จังหวัดปทุมธานีและตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ร่วมกันลงพื้นที่ตามที่มีประชาชนร้องเรียนเรื่องร้านค้าแผงลอยวินรถตู้แท็กซี่รถจักรยานยนต์ที่ลุกล้ำทางสาธารณะในเขตพื้นที่เทศบาลนครรังสิตซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่พบว่าบริเวณรอบโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งนะครับที่ย่านรังสิตและสะพานข้ามแยกบริเวณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คพบนะครับมีวินแท็กซี่วินรถตู้วินจักรยานยนต์ร้านค้าแผงลอยรถเข็นและป้ายโฆษณานะครับส่งผลให้เกิดปัญหาด้านจราจรติดขัดเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุและการทำความสะอาดนะครับอันส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่สัญจรไปมาอย่างยิ่งด้านนายชัยยงบุญสนองรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปทุมธานีกล่าวว่าหลังจากลงพื้นที่แล้วจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาประชุมกันว่าเราจะดำเนินการอย่างไรอย่างเช่นทางหลวงปทุมธานีจะต้องดำเนินการในเรื่องของพรบทางหลวงส่วนทางเทศบาล ก็ต้องดำเนินในการเรื่องพรบรักษาความสะอาด ตำรวจก็ต้องดูแลในเรื่องของงานจราจรนะครับ โดยมีพื้นที่จะต้องตรวจสอบเนื่องจากพื้นที่คาบเกี่ยวกันสองพื้นที่นะครับและใต้สะพานนั้นเป็นพื้นที่หลวงอย่างแน่นอนนะครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากคุณทีทัศน์อุ้มญาติจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ส่งภาพเข้ามา พบกันใหม่กับ REFERENCE ทั่วไทยกับวุฒิชัยวันนี้สวัสดีครับ